ถอยกล้องไปหน่อยหนึ่งก็ได้นะ ไม่เห็นอันนี้ มาสวัสดีท่านผู้ชมก่อนแม่ยายสี
อ้าวจะเฮ็ดอิหยังล่ะเนี่ย เฮ็ดหยัง
สวัสดีค่ะท่านผู้ช
โอ้ ยเปิดกล้องที่คอย อันนั้นนี่
ม กสิเฮ็ดก็กอกเก๊กๆหาเงินหาทองนี่ล่ะสองยายน่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
มีแนวเฮ็ดเนาะบ่มีงานทำโควิดก็โควิดจักสิไปหาเงินแนวใดเนาะแม่ยาย
จะสิเฮ็ดหยังวันนี้ขายเอาทุเรียนไปขายติ
ไปรับมาทุเรียนเขามา ก็จะมาหาเงินก็กอกแกกๆไว้ใส่ในครอบครัวนี่ล่ะ
เอ้าข่อยว่าเขามามื้อนี้ข่อยสิฝากลูกเจ้าเด้มื้อนี้หั่น
เจ้ามีลูกอยู่บ่แม่ยายสิ
เอาก็มีตัวน้อยจะมันจะไปตีมันได้ก็จะสิมีเวลาเบิ่งลูกข่อยอยู่ให้ข่อยอยู่สติข่อยถามเจ้านี่
ลูกเจ้าซื้อหยัง
ซื้ออันน้องโชคดี
จะเอามาให้เบิ่งได้ไหมแนวไหน
เอาจะบ่เคยเห็นลูกข่อย
ข่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเว้าเรื่องนี้ก่อน
จะสิเลี้ยงมันได้อยู่บ่ เอ้า
ข่อยสิหาเงินกกกแกกๆคนบ่มีผัวเนาะก็ต้องหาเลี้ยงเจ้าของ
อืม เอาแล้วผัวจะไปไสเถอะน่ะ
อยู่ตัวคนเดียวเนาะต้องหาเงินเนาะ ต้องเลี้ยงครอบครัว ผัวทิ่มแล้ว นิสัยบ่ดี ยามเฮาเจ็บป่วยมันก็ทิ่มก็ขว้างเฮารู้บ่ท่านผู้ชม
เจ้าหรือเขานิสัยบ่ดีนั่น
เขานั่นล่ะเฮาป่วยแหมเฮาผ่าตัดเฮาบ่สำบาย เขาก็ทิ่มเฮา
โอ้ย จะสิเลี้ยงลูกให้ข่อยได้อยู่สิสัตว์แนวนี่จะบ่ว่างซะ
มา เลี้ยงได้อยู่
โอ๊ย จะให้ลูกข่อยเสียเด้อจะไปตีมันเด้อ อัน
ต้องหาแนวอยู่แนวกินแนวอยาก
ลูก ข่อยถามข่อยถามเจ้าแน่ทุเรียนนี่หน่วยละจักบาท
รับเข้ามา โลสี่โลสามอันนี้ร้อยหนึ่งเนี่ยร้อยหนึ่งค่ะเนี่ยลูกเนี่ย ร้อยหนึ่งเด้อ
หน่วยละร้อย
อืมบ่มีผัวก็ต้องหาเลี้ยงสิล่ะ มันถิ่มเฮาตอนเฮาป่วยแหมมันเป็นจั่งใดเอา เอฟ ซี ลองคิดเบิ่ง ยามเฮาอยู่ดีกินดี มันก็อยู่นำเฮา เอฟ ซี อย่าพึ่ง หนีพึ่งปะ สองยายเด้อ
ค่ะข้อหายซุปเบิร์ดเลยนี่เนาะ ซุประบย้ายนี่ห้อยนี่
สุกแล้ว
เอาเสือกจะไปใส่เบิดเบิดเลยตี
อันนี้โลนึง
เสือกมัดจ้ะนะ
เบิร์ดซ้ำนี่เราไปหาไห้ได้ไหมอยู่ไส
โอ้ยสิเขาไปหาไซเนาะเดี๋ยวเขาไปหาคอย ลูกคอยอันคอยฝากลูกไงเด้อจะข้าวของเขาไปหาเสือกให้เจ้าก่อนเด้อ
เออเออ
จะเฮ็ดไปคนที่เอาลูกมาฝากเจ้าเลี้ยง
ต้องหาอยู่หากินจั่งซี้ล่ะไปเฮ็ดงานเฮ็ดอิหยังก็บ่ได้ โควิดค่ะ ออกจากบ้านก็บ่อยากได้แหม ก็ไปรับเอาทุเรียนเขามาขาย ก็ได้แหน่นิดหน่อยกกแก๊กๆไปจั่งซี้ล่ะค่ะ เป็นกำลังใจให้สองยายเลยเด้อ คันเว้าขึ้นมาคิดขึ้นมา ก็บ่อยากเว้าถึงเด้ท่านผู้ชม เรื่องมันเศร้าเคล้าน้ำตา เว้าขึ้นมาก็สินั่งไห้อีก
ข่าวเบื่อยายเด้อ
ฝ้าวถิ่มฝ้าวปะยายเด้อเป็นกำลังใจให้ยายเด้อ
เอาย้ายเสือกมันบ่มีมันได้ซ้ำนี่
อากาศก็ร้อนร้อนเลยท่านผู้ชม
ยายเฮ็ดแล้วละติ
ย่างบ่ทันได้แล้ว
เอาเจ้าคือซ่าเจ้าก็สิฝากลูกข่อยเลยเด้เย็นก็สิไปแล้วเด้เจ้าก็ฟ้าว เอาไว้ใส่ลูกข่อย
เอา
เอาใส่แนวให้ลูกข่อยนอนนำ
บ่เอากะละมังมาสิว่างได้อยู่บ่น่ะไอ้มันสิแล่น สิจับมันทันบ่
ลูกข่อยเลยนี่เจ้าเบิ่งที่จะบ่เสียนั่น
ใส่เบิ่ง ซื้อหยังล่ะเนี่ย
ซื้อน้องโชคดีโอ๊ย
อุ้ยน้องโชคดีมาก
โอ๊ยลูกข่อยที่จะ ลูกข่อยแล้ว
สบายค่ะคุณซ้ำ
ขอโทษไม่ได้เลย
เสียเลิกแล้ว ปิดเลย
อ๋ออ๋อ อ๋อ